มาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ป๋าบอล channel <laughs> มาวันนี้ กับแกล้มอีกแล้วทีเด็ดนะฮะ สุด ยังไม่บอกว่าคืออะไร ขอจวดก่อน ฟิตเปรี้ย ไปฮะ ไม่สนับสนุนการดื่มเหล้านะ ไม่ต้องแดกนะเมาเมาไม่ต้องขับ อยู่บ้านนี่อ่ะ จะออกไปทำไม เมาแล้วอยู่บ้านนะครับ บอกเลย มา นี่ใส่มะนาวกับเกลือไป คน หวานนุ่มชุ่มคอ สุดยอด ปะ มา มันคืออะไรไปชมพร้อมกัน <laughs> ทีเด็ดนะครับร้านนี้ป้ากับลุง ร้านเดิม นี่ หน้าปากทางสายสี่ตัดใหม่นะ เส้นพุทธสาครนะครับมาลองดูมีป้ากับลุงกระแก่ค่ะแกขายอยู่ ดึกดำบรรพ์ นี่คือผัดเผ็ดกบ กบเนี่ยลุงเขาจะมาทอดก่อนนะครับ แล้วก็มาผัดดูฮะเนี่ย ไปครับลุย ได้ อร่อย แกทำอร่อยทุกอย่าง เนี่ยลูกค้าแกเยอะ อร่อย ข้าวสวยร้อนเด็ดนะ สุดยอด กบ อร่อยอร่อยมาก ไปครับ กับแกล้มชั้นดี กบนี่ทำอะไรหรอกก็อร่อย ผัดเผ็ด อ่อมทอดอร่อยหมด ใครไม่กินก็ เออมึง กูชอบ อร่อย ไป ตามกัน ทางจากเพชรเกษมเลี้ยวซ้ายไปก่อนทางไปกระทุ่มแบนสายสี่ตัดใหม่ หน้าหมู่บ้านป้ากับลุง ไป